อย่างนี้มันร้องเพราะมากสิกลัวพลาด พลาดก็น่ารักนะนี่ถือว่ารักกันดี คนรูปหล่อ ทำอะไรไม่ผิดหล่อทำอะไรไม่ผิดสองมาตรฐานนั่นแหละวะ ว่างจากงานหวานไทยก็ร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่ง นุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้าสวย ด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ พอง ไม่ใช่ดินสอพองนะใช้ใช้ใช้แป้งพับเอา ขอบคุณครับ จ้าแม่ขอบคุณนะพี่สาว